You and I'll be safe.
ใครแตก
เฮ้ยผมดิสผมดิสเมื่อกี้วิ่งไปชาร์จมันได้ ไอ เอ็ม ไอ ไฟกับสไนไฟมาแป๊บนึงขอเก็บก่อน
อุ้ย heavy heavy ผมเห็น heavy ผมเห็น heavy